นี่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 เร็วๆออกมา นี่มีอะไร มาอยู่ใต้รถทำไมอ่ะมาเร็วๆเร็วแม่ง่วงนอน มาเอามา เร็วๆกินไหม ออกมาเร็วๆง่วงนอน แล้วตับไปนอน ออกมาเร็วๆมันอุ่นเดี๋ยวใต้รถน่ะ แม่ง่วงแล้วเยี่ยมมาเร็วออกมาลูกมา กินไหม มาเร็วๆออกมา เร็วๆออกมา เร็ว ไปนั่งตาปิดๆอะไรตรงนั้น เอ้า เร็ว เดินมาลูกออกมา ออกมาเลยครับ เมงเอ้ยเมงเอ้ยออกมาเมงเอ้ย ออกมาเมงเอ้ยแม่ง่วงนะเมงเอ้ยอ่ะ เนี่ยกินสาหร่ายเลย สาหร่ายแห้ง สาหร่ายแห้ง อ่ะออกมาลูกมาแม่ง่วงนอน ออกมา ไงเมง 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 เมงจะออกมายังลูกแม่ง่วงนอนนะไปอยู่ใต้รถทำไมอ่ะ นะ ไปอยู่ทำไมใต้รถเขาอ่ะ มา อ่ะ เร็ว มาออกมา ตามมา ตามมา ตามมาเดินตามมา เร็ว เดินตามมา เดินตามมา เดินออกมา มันอยู่ใต้รถไม่ยอมออก ต้องหาของมาล่อ ต้องหาของมาล่ออยู่ใต้รถก็ไม่ยอมออกอ่ะ